สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนกลับมาพบกับครูไมค์เป็นประจำทุกวันพุธนะคะ เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยหมั่นดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะ หลีกเลี่ยงการออกไปในที่ที่มีคนเยอะๆ สวมใส่หน้ากากอนามัยเป็นประจำ และหมั่นล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่อยู่เสมอนะคะ เมื่อเราดูแลร่างกายของเราให้แข็งแรงแล้ว เราก็ต้องดูแลจิตใจของเราให้แข็งแรงด้วยเช่นกันค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
<laughs> แผ่เมตตาหลังนั่งสมาธิ สัพเพสัตตา สัทธาโหนตุ อเวลาสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพ อยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กะตังปุญญังพลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเทอญ ก่อนจากกันไป ครูไม้ก็มีนิทานคุณธรรมมาฝากเด็กๆทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ เชิญไปรับชมและรับฟังในวิดีโอถัดไปได้เลยค่ะ บ๊ายบาย